ข่าว Rocket Lab วันนี้นะครับก็คือ อ่าตัว Rocket Lab เนี่ยเตรียมปล่อยภารกิจนะครับวิทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์ของ NASA นะครับคือเขาได้รับความไว้วางใจจาก NASA นะครับด้วยจรวด Electron เพื่อศึกษาวิวัฒนาการของกาแล็กซี่นะครับภารกิจของ NASA Rocket Lab เนี่ย เคยดำเนินการไปแล้วเนาะมีอยู่ประมาณสี่ภารกิจที่เขาเคยร่วมมือกันนะครับ ก็คือภารกิจ Capstone นะครับปล่อยสู่วงโคจรของดวงจันทร์นะครับ ภารกิจ Tropics นะครับคือภารกิจติดตามพายุเฮอริเคนในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับแล้วก็ภารกิจ Pre-Fi ซึ่งเป็นภารกิจศึกษาการละลายของน้ำแข็งขั้วโลกใต้แล้วก็ภารกิจอื่นๆในทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับ Rocket Lab ก็เป็นบริษัทด้านอวกาศที่ครบวงจรแล้วก็มีความสำเร็จอย่างต่อเนื่องโดย ดำเนินการปล่อยดาวเทียมไปแล้วมากกว่า สองร้อย ครั้งฉิงว่าฉีว่าเฉาว่าเฉาว่าอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะ